สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทำเมนูคั่วกบใส่ใบรานะคะ วันนี้เรามีกบนาสวยๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมและวิธีการทำได้เลยค่ะ วันนี้เรามีกบนาสวยๆเลยนะคะ นี่นะคะ ไข่เน้นๆเลยนะคะ เดี๋ยวขั้นตอนแรกนะคะ ก็สับกบชิ้นประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาทำในขั้นตอนต่อไปกันเลยค่ะ ตั้งหม้อนะคะ ใส่น้ำมันลงไปสักหน่อยค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะใส่เครื่องแกงคั่วกบลงไปนะคะ ก็จะมีตะไคร้นะคะ หอมแดงกระเทียมนะคะ พริกแห้งแล้วก็พริกจินดาแดงนะคะ ตำรวมกันนะคะ ตำแบบหยาบแบบนี้นะคะ ใส่ลงไปผัดเลยค่ะเครื่องหอมแล้วนะคะ ใส่กบลงไปได้เลยค่ะกบของเรานะคะ ใช้ได้ทั้งหนังเลยนะคะ ส่วนใครไม่ทานหนังกบนะคะ ก็เอาหนังออกได้นะคะ เติมน้ำเปล่าลงไปสักหน่อยค่ะค่ะ พอกบเริ่มสุกสักหน่อยนะคะ เดี๋ยวเรามาปรุงรสกันเลยค่ะ ใส่เกลือลงไปนะคะ ผงนัวสักหน่อยค่ะ น้ำปลาร้านะคะ แล้วก็สูตรของเราจะใส่ซีอิ๊วขาวลงไปด้วยนะคะจากนั้นใส่มะเขือเปราะลงไปค่ะ ตามด้วยมะเขือพวงนะคะ คนให้เข้ากันดีเลยค่ะ ต่อไปนะคะ ก็เติมน้ำเปล่าลงไปนะคะ เดี๋ยวเราจะรอให้ผักแล้วก็กบสุกดีนะคะ เดี๋ยวมาดูกันอีกทีค่ะ ค่ะ ตอนนี้มะเขือกับกบก็สุกแล้วนะคะ ต่อไปเราจะใส่ใบมะกรูดฉีกลงไปค่ะตามด้วยใบรานะคะ เป็นขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ใบราหรือว่าบางพื้นที่ก็อาจจะเรียกว่าใบยี่หร่านะคะ แล้วแต่พื้นที่นะคะ อืม หอมมากเลยนะคะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ ต่อไปก็ปิดไฟได้เลยค่ะ ค่ะ สำหรับเมนูคั่วกบของเราวันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวไว้แค่นี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ อืม หอม